สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์ทุกท่านนะคะขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้วันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้า เช้านี้เราจะศึกษาจากพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมโรมบทที่ 12 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่2นะซึ่งพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวว่า ดังนั้นพี่น้องทั้งหลาย โดยเห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้าข้าพเจ้าจึงวิงวอนท่านทั้งหลายให้ถวายตัวของท่านแด่พระองค์เพื่อเป็นเครื่องบูชาอันบริสุทธิ์ที่มีชีวิต และเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าซึ่งเป็นการนมัสการโดยวิญญาณจิตของท่าน อย่าลอกเลียนแบบอย่างคนในยุคนี้แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่เพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้าจะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยม หัวข้อในวันนี้ก็คืออย่าลอกเลียนแบบนะคะ พระธรรมโรมบทที่ 12 ข้อที่ 1 กระตุ้นเตือนให้คริสเตียนเราในการที่เราเองจะมอบถวายชีวิตนี้แด่องค์พระผู้เป็นเจ้าให้เป็นอะไรทำไมคะเครื่องบูชาที่มีชีวิตอยู่ในฐานะคริสเตียนแล้วเราเองจึงควรดำเนินชีวิตประจำวันให้เป็นที่ทำไมคะยกย่องสรรเสริญพระเจ้า เป็นการดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้ามิใช่ดำเนินชีวิตตามความต้องการของเราเองนะคะ และในโรมบทที่ 12 ข้อที่ 2 เริ่มต้นประโยคที่เป็นการห้ามปรามบอกว่า อย่าลอกเลียนแบบอย่างคนในยุคนี้นะคะถ้าแปลตามอักษรจากภาษากรีกก็จะแปลได้ว่าอย่าประพฤติตามคนในยุคนี้ซึ่งกินความหมายถึงการประพฤติตามประเพณี นิยมกระแสนิยมในสมัยนี้ด้วยนะคะเพราะว่าการประพฤติเหล่านี้ แตกต่าง และก็ตรงกันข้ามกับสัจจะหรือว่าความจริงที่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้านั่นเอง ถ้าเราจะพิจารณาตามหลักไวยากรณ์แล้วคำว่าอย่าลอกเลียนแบบหมายถึงการลอกเลียนหรือการประพฤติตามอย่างกระแส โลกนี้ ซึ่งเป็นการกระทำที่ทำไมคะต่อเนื่องนะคะไม่ใช่เป็นการกระทำที่ครั้งเดียวได้จบแต่เป็นการลอกเลียนแบบตามประเพณีกระแสนิยมสังคมปัจจุบันนี้เป็นการลอกเลียนแบบอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าทำไมคะกระแสนิยมสามารถปรับเปลี่ยนไปตามเวลา คนส่วนใหญ่ในสังคมจึงทำไมคะติดตามกระแสเหล่านั้นอย่างไม่ลดละแล้วก็สิ้นสุด จนเข้าสู่ลักษณะการติดพันกระแสนั้นอย่างถอนตัวไม่ขึ้นนะคะ ซึ่งช่วงนี้เราเองก็ ทราบข่าวคุณแตงโมใช่ไหมคะแล้วก็รู้สึกว่าเราแต่คนก็จะ สนใจแล้วก็ติดตาม ว่าสุดท้ายแล้วบทสรุปของการเสียชีวิตของคุณแตงโมจะเป็นยังไงใช่ไหมทุกคนก็ดูทุกวันเพราะเดี๋ยวนี้เรามีช่องทางการสื่อสารหรือโซเชียลเยอะแยะมากมายที่เราจะดูได้นะคะบางคนก็สืบเอ๊ะมันมีประเด็นมันมีปมอะไรหรือเปล่านี่ก็ถือว่าเป็นการ ลักษณะการติดพันเหมือนกันเป็นเรื่องของกระแสที่เกิดขึ้นในเวลานี้นะคะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะ เราจะวิ่งตามกระแสนิยมของโลกนี้เราจะติดตามกระแสนิยมของโลกนี้หรือ เราจะเลือกที่จะติดตามพระเจ้าพี่น้อง เพราะว่ายิ่งนานวันคริสเตียนยิ่งมีความรู้สึกตึงเครียดนะระหว่างการประพฤติตามกระแสนิยมในยุคนี้เนาะ กับมุมมองความเชื่อศรัทธาตามพระคัมภีร์ ซึ่งสิ่งนี้ <coughs> เป็นสิ่งที่ปรากฏมาเป็นเวลานานแล้วนะคริสเตียนเราเองก็ต้องคิดว่าในฐานะที่เราเองเป็นคริสเตียนในฐานะที่เราเองอยู่ในสังคมไทยเราก็ต้องเผชิญหน้าตลอดเวลากับสิ่งที่เกิดขึ้น ถ้าเราเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าเราก็ต้องยอมปฏิเสธและยอมจำนนต่อกระแสสังคมในโลกนี้ซึ่งบางครั้งกระแสเหล่านั้นก็มีความที่รุนแรงมากแล้วก็ส่งผลตกกระทบต่อการดำเนินชีวิตแล้วก็ความเชื่อของเรานั่นเองนะเพราะฉะนั้นเราเองจะต้องปฏิเสธการที่เราปฏิเสธเราก็ต้องกระทำด้วยความ ระมัดระวังรอบคอบ เพราะทำไมคะ เพราะเราเองก็เป็นคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในสังคมโลกนี้ เพราะฉะนั้นการปฏิเสธที่เราจะต้องสนใจก็คือ แนวทางการประพฤติตามประเพณีนิยมหรือกระแสนิยมของสังคมเนี่ยที่ขัดแย้งต่อแนวทางการดำเนินชีวิตหรือพระประสงค์ของพระเจ้านั่นเองนะ และในการที่เราจะต้องทำแบบนี้เราเองก็ต้องกล้าในการที่จะตัดสินใจและบอกปฏิเสธ การประพฤติปฏิบัติบางอย่างเหล่านั้นแล้วก็เราเองต้องยืนหยัดในความจริงนะ ในสิ่งที่เราได้ตัดสินใจก็คือแนวทางในการที่เราจะดำเนินชีวิตกับพระเจ้าดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น <coughs> ก็ไม่ได้หมายความว่าการที่เราดำเนินชีวิตตามพระเจ้าตามพระประสงค์ของพระเจ้าเราเองจะต้องถอนตัวออกจากวิถีชีวิตของโลกนี้หรือว่าหนีออกจากสังคมของโลกนี้ก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ แต่เราเองก็ยังดำเนินชีวิต <coughs> อยู่ในโลกนี้ แต่เราดำเนินชีวิต ให้อยู่ในพระประสงค์แล้วก็มีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ปัจจุบันเราอาจมีอะไรหลายอย่างที่เข้ามากดดันในชีวิตของเราพี่น้อง นะ ไม่ว่าจะเป็น ในที่ทำงานของเราในองค์กรของในสถานที่ที่เราอาศัยอยู่มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่กดดัน มันเป็น หลายอย่างที่มันเป็นเบ้าหลอมของสังคมที่หล่อหลอมให้เราเป็นแบบนั้นนะคะเรากล้าที่จะปฏิเสธเรากล้าที่จะยืนหยัดในความเชื่อที่เรามีอยู่หรือเปล่านะคะ แต่พระเจ้าทรงสอนให้เรากล้าที่จะลอกเลียนแบบอย่างการประพฤติตาม นะ ในโลกนี้ในกระแสสังคมปัจจุบันนี้เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเราต้องการ มองเห็นตนเองตามสายพระเนตรของพระเจ้านะในสายตาที่เรามองเห็นเนี่ย เราเห็น หลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในโลกนี้ความหลอกลวงสังคมนะทำให้เรารอดพ้นจากอิทธิพลของกระแสสังคมในโลกนี้นะ ซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าสอนเราและพระเจ้าจะทรงช่วยเหลือเรานะเปิดตาให้เรามองเห็นในสิ่งที่เราเองจะดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระเจ้าและในเวลาเดียวกันพี่น้อง เราเองก็ไม่ต้องหลีกหนีจากโลกนี้หรือสังคมปัจจุบันนี้แต่เรายังต้องจำเป็นจะต้องอาศัยอยู่โลกนี้อยู่กับเพื่อนมนุษย์ แต่ให้เราขอกำลังจากพระเจ้าพี่น้องที่จะช่วยเราในการดำเนินชีวิตเพื่อเราเองจะดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงใช้ชีวิตของเราให้เป็นท่อพระพรนะคะพี่น้องให้เราดำเนินชีวิตตามสัจจะความจริงของพระเจ้าและที่สำคัญให้เราสำแดงความรักของพระเจ้าไปถึงคนอื่นๆได้เห็น และที่สำคัญ พระเจ้าของพระเจ้าได้เตือนเราว่าอย่าลอกเลียนแบบอย่างคนในยุคนี้นะอย่าประพฤติตามคนยุคนี้ นะแต่ให้เราได้รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจของเราใหม่ แล้วทุกอย่างก็จะเปลี่ยนใหม่ เราเองจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้าแล้วพระชนะของพระเจ้าก็ได้บอกต่อว่า แล้วเราจะรู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัย และอะไรดียอดเยี่ยมที่สุดในชีวิตของเราให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ ที่หนุนใจเราทั้งหลายว่าอย่าลอกเลียนแบบอย่างคนในยุคนี้ แต่ให้เราได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ได้รับการหนุนน้ำใจที่มาจากพระชนะของพระองค์เพื่อที่เราเองจะมีชีวิตที่อยู่ในพระประสงค์มีชีวิตที่อยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าในทุกๆวัน ขอพระชนะของพระเจ้าได้เป็นพระพรและเกิดผลในพี่น้องในชีวิตของพี่น้องทุกคนด้วยเช่นเดียวกันเราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องในเช้าวันนี้นะคะ